นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ มาถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี่ง่ายไม่ยาก คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกบริกรรมภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ชั่วขณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนานี้ ให้ตั้งสัตย์อธิษฐานใจของตนลงไป ว่าเวลานี้เราจะไม่คิดไปในที่ใดๆ จะรวมจิตใจเข้ามาเป็นการปฏิบัติบูชาภายใน ให้มีสติความระลึกได้อยู่เสมอ ผู้ภาวนาทั้งหลายถ้าขาดสติ ขาดสติสัมปชัญญะแล้วจิตใจเลื่อนลอย เมื่อมีสติ สมาธิก็ตั้งลงไปได้ เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นแล้วปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดเต็มที่แล้วญาณอันวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดขึ้น จึงจะได้ประหัตประหาร มารกิเลสทั้งหลายแหล่ในไตรโลกธาตุนี้ให้จบลงไปเสียที ขณะนี้เวลานี้ ตัวเราทุกคนได้เข้าสู่นั่งสมาธิภาวนาในทางรูปร่างกาย และสถานที่เรานั่งก็เรียกว่า เป็นสถานที่หนักแน่นมั่นคง ท่านให้ชื่อว่าถ้ำคูหา ถ้ำคูหาถ้ำผาปล่องถ้ำผาปล่องนี่ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดมามีขึ้นเดี๋ยวนี้เวลานี้ที่เราเห็นก็หามิได้ ถ้ำผาปล่องนี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ตั้งฟ้าตั้งแผ่นดิน แผ่นดินที่เราอาศัยนี่ เกิดเมื่อใดถ้ำผาปล่องก็เกิดมาตั้งแต่นั้น แล้วก็เป็นที่รับรอง พุทธสาวกในทางพุทธศาสนามาแล้วหลายชุดหลายคราว ตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุกุสันโธมาตรัสพระพุทธเจ้าโกนาคมโนมาตรัสพระเจ้ากัสสโปมาตรัสพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตโม คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลาย ที่เราได้มาปฏิบัติบูชานี้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น ก่อนที่พระองค์จะดับขันเข้าสู่นฤพานก็ได้ประดิษฐานพุทธศาสนาไว้ในโลกหลังจากพระองค์นิพพานไปแล้ว 5,000 ปี ศาสนาของพระองค์จึงจะหมดไปสิ้นไปในโลก บัดนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่าปล่อยจิตใจให้ ฟุ้งซ่านรำคาญไปในที่ต่างๆจงรวมจิตใจเข้าไปทุกลมหายใจเข้าออกอย่าให้ใจหลงลืม ชีวิตของคนเหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าอัปปังชีวิตตัง ชีวิตนี่เป็นของน้อย แต่คนประมาทมัวเมาก็มักจะคิดว่าชีวิตเป็นของยืนยาวคราวไกล ความจริงแล้วชีวิตของคนเรามันอยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกเท่านี้เอง ถ้าลมหายใจหมดเมื่อใดเวลาใดแล้วเป็นอันว่าตายแน่ มรณะความตายนี่ก็ให้นำมาเตือนจิตเตือนใจคนเราที่เรา เลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงไม่ได้ก็เพราะไม่มองเห็นภัยอันตรายคือความตาย ถ้ามองเห็นภัยอันตรายคือความตายมันใกล้หรือมันชีวิตมันน้อยที่สุด การเลิกละอะไรอะไรก็เลิกได้หมดละได้หมด ดูคนตายเวลาเขาตายไม่ได้แบกหามแผ่นดินนี่ไป ใครเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเท่าพญามหากษัตริย์ก็แบกโลกนี้ไปไม่ได้ ตายเมื่อใดก็ทิ้งสารีระร่างกายของตัวเองลงสู่พื้นแผ่นดิน จะเผาจะฝังเป็นเรื่องของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ไม่มีใครเผาฝังก็ตาม กระดูก300ท่อนในตัวของคนเราทุกคน มันก็จมอยู่ในแผ่นดินนี่แหละ ตายเมื่อใดก็อยู่บนแผ่นดินเผาก็เท่าเก่าไม่เผาก็เท่าเก่า อันนี้เป็นเรื่องของธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม การภาวนานี่เรียกว่ารวบรวมเอามโนธาตุคือธาตุใจ ธาตุจิตธาตุใจนี้เป็นธาตุสำคัญ เป็นธาตุวิเศษผู้ใดละกิเลสในใจด้วยการปฏิบัติภาวนาได้แล้ว จิตนี้ท่านว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วยวิเศษด้วย ไม่มีอะไรที่ยิ่งกว่า จิตใจ ได้ จิตใจนี้ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็ว่า เป็นแก้วมณีโชติ คำว่าแก้วมณีโชตินั้นเป็นแก้วของโลก สำเร็จ ตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท้าวพญามหากษัตริย์หรือพระเจ้า จักรพรรดิตราธิราช ก็มีแก้วมณีโชติ แต่ว่าแก้วมณีโชติภายนอกนั้นไปไม่ถึงนิพพาน แก้วมณีโชติคือใจเราทุกคนภาวนาพุทโธพุทโธภาวนาตายเตือนตนอยู่ทุกเวลา อันนี้ไปถึงนิพพานอันเป็นสถานที่พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่ต้องมาร้องไห้น้ำตาไหลทุกโศกวิโยคพลัดพรากจากของรักของชอบใจในโลกนี้อีก ที่นั่นแหละท่านให้ชื่อว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขแต่ไม่ต้องไปคิดหาที่อื่น หากมีอยู่ที่หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ท่านจึงให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในไม่ให้ใจฟุ้งซ่านออกไปภายนอก เอาปริมณฑลหนังหุ้มอยู่นี่แหละเป็น สถานที่พิจารณา ร่างกายสังขารนี่มีความแก่ความชราไปทุกวันเวลา ไม่มีเวลาใดที่ร่างกายของเราจะหนุ่มคืนมาอีกเป็นเด็กอีกไม่มีในชาตินี้ เว้นเสียแต่ตายจากชาตินี้แล้วกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเรายังละไม่หมดก็จะไปได้รูปใหม่นามใหม่ เป็นเด็กอีกมาวิ่งไปมาในโลกนี้อีก อันนี้แหละเพิ่นว่าทุกขังอริยสัจจังพระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนก็เป็นทุกข์ในเรื่องของคน ไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นทุกข์เรื่องของเทวดาเป็นพญาอินทร์พญาพรหมก็ทุกข์เรื่องพญาอินทร์พญาพรหมนั่นแหละ มีอะไรเป็นสมบัติของตัวของคนในโลกนี้มันก็นำมาซึ่งความทุกข์ เพราะว่าสมบัติในโลกนั้นเป็นสมบัติวิบัติด้วยไม่ใช่เป็นสมบัติอย่างเดียวเมื่อมันวิบัติ มันแปรปรวนเพราะความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของธรรมชาติธรรมดา ย่อมมีวิบัติ เมื่ออุบัติขึ้นมาย่อมมีวิบัติ การภาวนารักษาศีลห้าศีลแปดเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา จนรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติ อันนี้แหละเรียกว่า ตายแล้วก็เหมือนยังอยู่ เพราะว่าคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติภาวนานั้น เป็นของดีวิเศษจึงเปรียบได้ว่าเหมือนแก้วมณีโชติถ้าใครอยากจะได้แก้วมณีโชติก็ให้ภาวนาเข้าอย่าปล่อยให้จิตใจคิดไปโน่นไปนี่ อย่าไปโกรธให้ใครอย่าไปโลภโลภะโทสะที่อื่น เพ่งมองเข้าไปดวงจิตดวงใจผู้รู้แจ้งแสงสว่างมีอยู่ภายใน แต่ถ้าเรามัวคิดไปภายนอกก็ไม่เห็นถ้ารวมใจเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจ และเตือนใจของตัวว่าความตายนั้น เป็นได้ทุกเวลา ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เวลามันจะแตกจะตายเข้ามานั้นมากมายหลายอย่างหลายประการ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงว่าจะตายแบบนั้นมันก็ตายไปได้เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้พวกเราทั้งหลายประมาท แม้ชีวิตมันจะไปถึง100 ปีก็ให้เห็นว่ามันก็เท่ากันกับวันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้นั่นแหละ ไม่มีอะไรแตกต่างไป เพราะว่า มืดแจ้งมันมีอยู่เท่าเก่า โลกนี้ไม่ได้ไปที่ไหนหากมีอยู่อย่างนี้ กิเลสราคะโทสะโมหะอันผู้ปฏิบัติธรรมไม่ยอมละนั่นต่างหาก มันพาให้กับกอกหลอกลวงวุ่นวายอยู่ในวัฏฏะสงสาร เที่ยวมาเกิดมาตายอยู่อย่างนี้ก็ยังมาลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก ทางแก้แห่งความลุ่มหลงอยู่ที่ไหน แก้อยู่ที่ใจ ใจภาวนาพุทโธอยู่ภายใน จิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ธรรมดาในโลกนี้ท่านว่ามีโลกธรรม8ประการกระทบกระเทือนจิตใจมนุษย์อยู่ มีทั้งดีใจมีทั้งเหตุการณ์ที่จะให้เสียใจ ได้แก่ โลกธรรมคือความสรรเสริญเยินยอเทิดทูนว่าดีว่าเด่น อันนี้ก็พาให้จิตใจหลง แล้วก็มี ความติเตียนนินทา ว่าร้ายป้ายสีให้ อันนี้ก็พาให้ใจ คนเราเสียสมาธิภาวนาได้เพราะไม่ภาวนาให้มันข้ามพ้นไปได้ โลกธรรมเหล่านี้มันกระทบกระเทือนอยู่ในโลก มันไม่ไปถึงไหน มันอยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกนี่แหละ ถ้าเราภาวนา ทำใจให้มั่นคง หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน เหตุการณ์แห่งความดีอกดีใจ ก็วางใจให้เฉยๆไว้ ภาวนาพุทโธอยู่ในใจ ภาวนาตายอยู่ในใจให้ได้ทุกเวลา จิตก็จะสบาย เรียกว่าเป็นจิตที่วางเฉยได้ ไม่ไปยึดหน้าถือตาไม่ไปยึดตัวถือตนยึดเราของเราไม่มีในโลก ความหลงต่างหากความไม่รู้จึงได้มาหลงยึดเอาถือเอา เอาธาตุดินเป็นตัวเอาธาตุน้ำธาตุไฟเป็นตัวตนธาตุเหล่านี้มันไปได้แค่ไหนเพียงใด ให้เข้าภาวนาดู นับตั้งแต่เราเกิดมาเรียกว่าคนแก่คนชราก็หลายสิบปี ในหลายสิบปีที่ผ่านมามันทดสอบทดลองทุกอย่างทุกประการ ไม่ใช่มันมีแต่ในส่วนดีอย่างเดียวส่วนไม่ดีมันก็มี ไม่ใช่มันจะมีสุขสบายอย่างเดียวก็ไม่ได้มันมีทุกข์เข้ามา มันเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องเตือนใจ เราจะต้องตั้งใจภาวนาดูให้ดี ภาวนาทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ทำไมพระองค์จึงเอาแผ่นดินมาเป็นเครื่องอ้างก็เพราะว่าแผ่นดินนั้น ใครจะทำอะไรอะไรให้แผ่นดินแผ่นดินก็ไม่โต้ตอบ ไม่มีการหนักอกหนักใจประการใด ใครจะทำอะไรทำไปเถิดข้าเป็นแผ่นดินลูกเดียว ใจของเราผู้ภาวนาก็ภาวนาอย่างเดียวนั่งก็ภาวนาพุทโธในใจยืนก็ภาวนาพุทโธในใจ จะไปจะมาทางไหนก็ภาวนาพุทโธในใจไป ไม่ทอดทุละ เพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจของตนให้ได้ทุกเวลา จิตใจก็จะเย็นสบายได้ทุกเวลาเหมือนกัน ทีนี้ในโลกนี้เมื่อมีสุข ก็ต้องมีทุกข์ เป็นธรรมดาของโลกธรรม บางคราวบางสมัย กายยังเด็กยังหนุ่มมันก็มีความสมมติว่ามีความสุข แต่มันเป็นสุขที่เจือปนด้วยอามิสให้เกิดสุขนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ บางคราวมันก็เกิดทุกข์มาให้นี่ จึงไม่ควรลุ่มหลงมัวเมาพลั้งเผลอในสมาธิภาวนา ให้มองเห็นว่าอัปปังชีวิต อัปปังชีวิตต่างชีวิตนี่เป็นของน้อยนิดเดียวไม่นานอะไรเท่าไร จงตั้งใจบูชาเอา บูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เอากายวาจาจิตนี่แหละบูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องการอามิสบูชาเท่าไรนัก ท่านมุ่งให้เราเราท่านท่าน เข้าถึงปฏิบัติบูชา จึงจะได้เลิกละกิเลสตัณหาในใจให้มันเบาบางหมดสิ้นไป จึงจะรู้แล้วรู้รอดถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่จบไม่สิ้น คนเรานั้น มียศก็ย่อมมีการเสื่อมยศได้อย่าไปเข้าใจว่ามันยศมันจะเจริญถ่ายเดียวไม่มีเสื่อมไม่ได้ มันไม่ผิดหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงไปได้ มีลาภ คือว่ามีลาภมีรวยมีความอยากได้อะไรก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยอานิสงส์ผลเก่าผลบุญเก่าผลบุญใหม่ที่ทำอยู่มันรวมตัวเข้าได้เมื่อใดเวลาใด ลาภสักการะทั้งหลายมันก็เกิดมีขึ้นแต่ว่าไปลุ่มหลงไม่ได้ เพราะว่าลาภนั้นมันเสื่อมได้ ท่านว่าบุคคลใดมาหลงติดอยู่ในลาภสักการะทั้งหลายนั้น ท่านเปรียบว่าเหมือนปลีฆ่าต้นกล้วย ธรรมดาต้นกล้วยนั้นเมื่อมันออกปลีออกลูกแล้ว ต้นกล้วยต้นนั้นก็ตาย ลาภสักการะทั้งหลายฆ่าคนถ่อยเหมือนปลีฆ่าต้นกล้วย เหมือนม้าอัสดรฆ่าแม่ เหมือนขุย เหมือนลูกไม้ไผ่เมื่อเกิดขุยแล้วก็ไม้ไผ่กอนั้นต้นนั้นก็ตาย พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าอย่าได้ประมาท โลกธรรม8ประการเมื่อกระทบเข้ามา จิตของผู้ไม่หวั่นไหวภาวนาได้ทุกลมหายใจนั่นแหละ จะมีความสงบสุขเยือกเย็น เมื่ออะไรอะไรมันเกิดขึ้นมากระทบตากระเทือนตัวกระเทือนใจก็ให้รีบนึกถึงหลักสามประการ ที่มันเกิดขึ้นมามันมีความไม่เที่ยงนั่นอาการหนึ่ง อาการความไม่เที่ยงนี้ก็เต็มโลกละมีอยู่ทุกชิ้นทุกส่วน อาการแห่งความเป็นทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องทุกข์กายบ้างทุกข์ใจบ้าง แต่ทุกข์ใจนั้นภาวนาจริงๆก็แก้ได้แต่ทุกข์กายนี้ มันแก้ไม่ค่อยจะได้ถึงปานนั้นคนเราก็คอยแก้มันอยู่เสมอ แต่ว่าถ้าลายมันไม่รุนแรงมันก็แก้ได้ ถ้าถึงคราวมันรุนแรงมันจะเอาให้ตายแล้วมันเป็นอันว่าไม่มีทางแก้ ทรัพย์สินเงินทองกองเท่าภูเขาก็แก้ไม่ได้ มียศมีลาภขนาดไหนก็แก้ไม่ได้ ตายเสียแล้วก็แก้ในตัวมันเอง นี่แหละความตายให้นึกอยู่เสมอเตือนใจของตนให้ได้ทุกเวลา เราจะไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะอันพาให้มาเกิดแก่เจ็บตายนี้ เราจะทำความเพียรภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอย ให้ใจมีความมั่นขยันขันแข็งในข้อวัดปฏิบัติ ให้ใจมันลุกขึ้นอย่าให้ใจ กิเลสทับถม คนเราที่ปล่อยให้กิเลสทับถมตัวเอง เหมือนกับขี่รถยนต์ไปขี่ล้อรถยนต์อย่างนั้นแหละ ต้องขี่บนรถยนต์รถยนต์จึงจะพาไป ถึงที่จุดหมายปลายทาง ไปนั่งในล้อรถยนต์รถยนต์มันก็บดเอาร่างกายตายเท่านั้นเองแหละ อันนี้คือว่าให้แก้ไขใจอย่าไปมัวแก้แต่ร่างกายร่างกายนั้นเมื่อแก่ชราแล้วมันแก้ไม่ตกหรือไม่แก่ก็เถอะถ้ามันถึงเวลามันจะแตกจะตาย แก้ไม่ตก บินไปบนฟ้าว่าจะพ้นภัยอันตรายก็เลยไปตกลงมาตายเหมือนกัน ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัยดีเท่ากับภาวนาพุทโธอยู่ในใจ ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจนี้ปลอดภัยอันตรายไม่มีอันตรายใดๆผู้ภาวนาจึงชื่อว่า ปลอดภัยได้ทุกถิ่นฐาน ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาที่ไหนอายุสัก100 ปีมันก็สบายเพราะว่าใจมันพอสบายใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน พุทโธในใจท่านเจริญอยู่ธัมโมสังโฆในใจท่านเจริญอยู่ ฉะนั้นให้เราทุกรูปทุกนามพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย เราทุกคนก็จะมีความสุขกายสบายใจ ภายในดวงจิตดวงใจไปได้ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศชนีสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง